ก็ท่าที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะเข้าสู่ท่ากายบริหารสามท่านะคะเราจะมีท่ากับทำที่เป็นเรียกว่าท่าเตรียมนะคะท่าเตรียมกายบริหารเนี่ยก็คือท่ายืนเหยียดสีฟ้านะคะท่ายืนเหยียดสีฟ้าเป็นยังไงนะคะก็คือเราจะยืนนะคะเหมือนกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะก็คือยืนนะคะ ฝ่าเท้านะคะเสมอหัวไหล่นะคะทำไมต้องเสมอหัวไหล่นะคะเรายิ่งมีความมั่นคงนะคะไม่ล้มไม่ล้มนะคะแล้วก็เป็นรูปเสือนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะสังเกตว่าลำตัวต้องเป็นไงคะ ตั้งตรงนะคะใบหน้าเป็นไงคะตรงนะคะยิ้มแย้มนะคะยิ้มละมุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังยิ้มนะคะก็คือเป็นพลังเบิกบานที่อาจารย์เอมิลี่ได้พูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานที่ก็พุ่งไปละ500-600แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะสายตานะคะมองไป ลูกหูตามองไปข้างหน้านะคะอันนี้เนี่ยตรงช่วงของ การมือลำมือมือเนี่ยนะคะฝ่ามือเนี่ยมันเข้าหาข้างลำตัวนะคะแล้วก็ ร่างกายสบายนะคะเราทุกอย่างเราทำแบบผ่อนคลายไม่ตึงเครียดนะคะเป็นการปล่อยวางด้วยนะคะนี้เนี่ย ยิ้มนะคะเตรียมตัวนะคะค่ะอันนี้เราก็เตรียมท่ายืนเหยียดสีฟ้าแล้วนะคะเสร็จ ลิ้นแตะเพดานปากนะคะอันนี้ก็คือจะช่วยให้ สมดุลหยินหยางในร่างกายเราทำงานได้อย่างสมดุลนะคะอันนี้เราจะมาเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะคือท่ายกตัวสมาธิหรือท่าหนึ่งมือหนึ่งตันนะคะ ท่านี้นะคะก็เป็นท่าจับทำนะคะที่มีการ ยกมือสองข้างนะคะขึ้นมาบริเวณเขาเรียกว่าจุดนิ่งเหมือนนะคะจุดนิ่งเหมือนเนี่ยก็คือเป็นจุดที่อยู่เหนือสะดือขึ้นไป2 นิ้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มองไปหนึ่งตัวนะคะ จุดนิ่งเหมือนอันนี้นะคะก็คือมันจะอยู่ ใกล้กับเส้นใต้ล่างนะคะซึ่งเป็นเส้นที่ แบ่งนะคะก็คือเหนือเอวขึ้นไปเหนือเส้นใต้ล่างขึ้นไปก็คือ ตัวเราเนี่ย บรรจบพบกับฟ้านะคะ ใต้เส้นใต้ล่างลงมาก็คือ เราสัมผัสกับดินนะคะเพราะนั้นก็เป็นจุดต่อฟ้านั่นเองนะคะก็เห็นว่าท่าที่ ท่านอาจารย์ทั้งสองนะคะทำและท่ากระทำเนี่ยว่าเป็นไงคะ ทำมือให้เห็นเหมือนถืออะไรคะพาข้าวว่องนะคะก็คือเป็นการเตรียมรับพลังงานจากธรรมชาตินะคะจากป่าที่อยู่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเหยียดมือนะคะแล้วก็ผลักออกนะคะ ไปที่ข้างลำตัว ก็คือมันมีการรับพลังธรรมชาติและอะไรคะ ขจัด พวก สิ่งที่ไม่ดีนะคะอนุมูลอิสระเชื้อโรคนะคะที่ไม่ดีนะคะ ลงไปนะคะ บางท่านมีประสบการณ์นะคะบอกว่า เหมือนกับถูกคุณไสยหรืออะไรก็สามารถกำจัดไปได้ด้วยนะคะด้วยท่านี้นะคะต้องลองถึงจะรู้นะคะ นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ คราวนี้พอท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองเนี่ยเป็นท่าที่เป็นลักษณะเหมือนกับเรามีการ แขนออกมานะคะแล้วเนี่ยเป็นท่าของ มีการสมดุลระหว่างหยินและหยางนะคะ ท่านี้นะคะ เราเรียกว่าท่าฟ้าคนเป็นหนึ่งนะคะฟ้าคนเป็นหนึ่งเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เราจะมีการเคลื่อนมือนะคะเป็นรูปตัว S นะคะ การเคลื่อนมือเนี่ยนะคะจะเห็นว่าถ้าเคลื่อนมือนะคะ เข้าหาลำตัวนะคะ เคลื่อนมือเข้าหาลำตัวเนี่ยเป็นการกระตุ้นหยินนะคะถ้าเคลื่อนมือออกจากลำตัวนะคะเป็นการกระตุ้นหยางนะคะในร่างกายนะคะ ท่านี้นะคะก็เป็นการปรับสมดุลหยินหยางในร่างกายนะคะ จะเห็นว่ามันมีการ เคลื่อนฝ่ามือนะคะ ที่อยู่ในลักษณะของ ตรงกันข้ามนะคะเหมือนตัว S นะคะหรือสัญลักษณ์ของหยินหยางนะคะ จะเห็นว่าช่วงที่คุณปวีณานะคะเอา มือเนี่ยเข้ามาเนี่ย การต่อรูปจุดเหลากงนะคะจุดเหลากงเนี่ยจะมาอยู่ตรงกับสะดือนะคะแต่เราจะไม่ชิดแน่กับสะดือคือห่างสักนิดนึงนะคะแล้วก็คุณชลัญญาอาจารย์ชลัญญาเนี่ยนะคะก็คือจะมีการวางฝ่ามืออย่างนี้นะคะก็คือมีการเป็นการกระตุ้นเส้นด้านมากกับจุดนิ่งเหมือนจุดนิ่งเหมือนนี้ก็คือตัวชีวิตของเรานี่เองนะคะ ก็คือถ้าหนึ่งนะคะถ้าหนึ่งหน้าหนึ่งหลังนะคะก็คือ มันจะมีความสมดุลนะคะมือข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้ามือข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็ หมุนเวียนกันไปนะคะ อยู่ข้างบน อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้คือเป็นท่าที่สองนะคะท่าที่สองเนี่ยก็จะปรับสมดุลหยินหยางนะคะแล้วก็ปรับ เส้นลมปราณนะคะหลายท่าน รู้จักแต่เส้นลมปราณใช่ไหมคะเส้นลมปราณเนี่ยก็คือเส้นนี่นะคะซึ่งมันมีอยู่มากมายในร่างกายเรานะคะแต่มันจะมี12เส้นหลักๆนะคะที่ งานประสานกันนะคะควบคุมระบบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเรานะคะ เป็น ปอดตับไตนะคะหัวใจม้ามนะคะเยื่อหุ้มหัวใจ อันนี้เป็นอวัยวะตันนะคะอวัยวะตันในร่างกายนี้ก็จะ ควบคุมโดยพลังงานหยินนะคะส่วนพวกที่เป็นอวัยวะกลวงนะคะก็จะถูกควบคุมด้วยพลังงานหยางนะคะเช่นกระเพาะอาหารนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะถุงน้ำดีกระเพาะปัสสาวะนะคะนี่ก็จะถูกกระตุ้นด้วยพลังงานหยางนะคะ จากนี้นะคะก็เป็นการ เปิดประตูนะคะจิตวิญญาณเราให้มันมีการเชื่อมต่อนะคะจุลจักรวาลในร่างกายเรานะคะกับมหาจักรวาลในธรรมชาตินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พอเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรับรู้นะคะถึงสมาธิที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะเคลื่อนมือยังไงเราจะรับรู้จดจ่อไปกับท่ากระทำของเราได้นะคะ ทีนี้มาถึง ท่าที่สามนะคะ ท่านี้นะคะก็เรียกว่าท่า เต๋าธรรมชาตินะคะ ท่าเต๋าธรรมชาติเนี่ยนะคะก็จะเป็นท่าที่เราชาร์จจักระ เจ็ดจักระในร่างกายเรานะคะ ก็คือเป็น จักระนะคะที่เจ็ดเนี่ยนะคะ จักระที่เจ็ดเนี่ย จักระที่เจ็ดนะคะก็อยู่ตรงกลางศีรษะนะคะ อันนี้นะคะเสร็จ ก็เราก็ผ่านมาอันนั้นก็คือเป็นพลังของคุณธรรมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่จักระที่หกนะคะจักระที่หกเนี่ยจะอยู่เขาเรียกว่าตาที่สามนะคะ อันนี้เป็นพลังคุณงามความดีนะคะ ตามมาด้วยจักระที่ห้านะคะจักระที่ห้านี่จะอยู่ตรงบริเวณท้ายทอยนะคะเรียกว่าเป็นพลังจำแนกแยกแยะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมา จักระที่สี่นะคะก็คือเราเวลาเราก้มลงไปเราจะเห็นสังเกตว่าเรามีโหนกนะคะโหนกกระดูกเนี่ยตรงต้นคอเรานะคะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกพลังอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่จักระที่สามนะคะก็คืออยู่ตรงทรวงอกนะคะหัวใจนะคะเป็นพลังรักนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่จักระที่สองนะคะซึ่งอยู่เหนือสะดือ2 นิ้วนะคะก็คืออยู่ที่หูใหญ่ นะคะอันนี้ก็คือเป็นพลังสมาธินะคะ ก็มาถึงจักระสุดท้ายคือจักระที่หนึ่งนะคะจักระที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณหัวไหล่ กับก้นกบของเรานะคะ คราวนี้เนี่ยทั้ง7จักระเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะมันจะไปแท็กระบบสรีรวิทยาในร่างกายเราทั้งหมดเลยนะคะเป็นจักระที่7มันมีปัญหาเรื่องสมองนะคะไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือ มี ลมชักหรืออะไรเนี่ยนะคะมันก็จะมีการกระตุ้นนะคะในจักระที่7นะคะทำให้เซลล์สมองของเราเนี่ยมีการซ่อมแซมฟื้นฟูนะคะ จักระที่6นี่ก็เป็น เหมือนกับ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการหยั่งรู้นะคะแล้วก็พวกต่อมไฮโปทาลามัสต่างๆนะคะ แล้วก็พวก growth hormone อะไรต่างๆนะคะจักระที่5นะคะก็จะ และ4เนี่ยจะทำงานใกล้ชิดกันนะคะก็จะควบคุมระบบของต่อมไทรอยด์ระบบพวกต่อมไร้ท่ออะไรต่างๆนะคะแล้วก็ พวกพาราไทรอยด์นะคะ จักระที่3ที่อยู่ใกล้อะไรคะหัวใจและปอดนะคะก็จะดูแลทางด้านนี้นะคะจักระที่2สมาธิก็จะดูแลในเรื่องของระบบย่อยอาหารของเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ถุงน้ำดีนะคะควบคุมหมดเลย จักระที่1นะคะก็จะดูในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะในผู้หญิงก็เป็นเรื่องของมดลูกนะคะในเรื่องของผู้ชายก็เป็นเรื่องของการที่ถือลูกมาต่างๆนะคะแล้วก็ระบบ ไตนะคะระบบ ปัสสาวะนะคะในร่างกาย อันนั้นก็คือเป็น ท่ากระทำของท่าที่3นะคะก็ท่ากระทำท่าที่3เนี่ยนะคะจะสังเกตว่า ในช่วงที่เรา วางมือนะคะ ก็คือเราจะยกขึ้นมานะคะก็คือลำตัวนะคะแล้วงหงายฝ่ามือนะคะสี่ข้าง ขึ้นมาแล้วจินตนาการว่านี่เรากำลัง โอบล้อมนะคะ ลูกบอลใหญ่ๆเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยมาสานประสานมือศีรษะนะคะ เอามือขวานะคะมือขวานะคะแต่การพับเนี่ยพับยังไง พับ โทษค่ะซ้าย เวลาที่เราวางมือนะคะค่ะก็คือมันจะมีนิ้วชี้นะคะข้อกลางของนิ้วชี้เป็นหลักเลยนะคะก็คือข้อกลางของนิ้วชี้เนี่ยแตะกันนะคะ นิ้วอื่นปล่อยตามสบายค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการชาร์จพวกพลังงานแม่เหล็กในร่างกายมานะคะเพราะนั้นเนี่ย เราจะมาลองดูอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ เราทักทายนะคะหน้าตาเห็นอาจารย์หน้าตายิ้มขึ้นเลยนะคะ ค่ะเริ่มนะคะ ออกข้างลำตัวนะคะแล้วก็ ยก ฝ่ามือขึ้น นะคะ เสร็จแล้วนะคะสังเกตว่าเวลาที่อาจารย์เขาวางมือนะคะก็คืออะไรคะข้อกลางนิ้วชี้ซ้ายกับขวานะคะต้องตรงกันค่ะ มาจากหลัก7จากหลัก6 5 4นะคะ3หัวใจนะคะ2นี่จุดนิ่งเหมือนนะคะหรือ จุดศูนย์กลางกายนั่นเองนะคะแล้วก็มาที่ จักระที่1นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเราก็ถ้าการทำนะคะทั้ง3ท่าเนี่ยเราจะทำท่าละ5นาทีนะคะ ค่ะ ถามว่า ประสิทธิภาพนะคะของ กายบริหารเนี่ยนะคะเต้าเต๋อซิ่นจีเป็นประสิทธิภาพที่โดดเด่น ไม่มาฝึกนะคะเราจะไม่รู้ ใครฝึกใครได้นะคะคนฝึกเนี่ยก็จะได้วิชานี้ไปเองนะคะ แล้วก็น้อยมากใช้แค่ 5% นะคะอันนี้เนี่ย ในรายละเอียดเนี่ยมันมีค่อนข้างมากนะคะว่า ท่านจะมีสมองซีกขวาเนี่ยนะคะท่านก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์นะคะมี EQ สูงนะคะมีจินตนาการสูงนะคะแล้วก็เวลาที่เกิดปัญหาอะไรนะคะขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนเนี่ยท่านจะสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้แบบฉับพลันทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สมองซีกขวาเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่านอกจากพัฒนาสมองซีกขวาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาสมองเนี่ยทั้ง5ด้านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะสมองส่วนกลีบหน้านะคะกลีบขมับนะคะข้างกระหม่อมนะคะหรือท้ายทอยนะคะมันล้วนเกี่ยวข้องกับการมองเห็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะคะเรื่องของการได้ยินการฟังนะคะบางคนเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไม่ได้ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดพลาดของสมองส่วนนี้ไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การ เรียกว่าอารมณ์นะคะแล้วก็จิตวิทยาการเข้าสังคมบางคนนี่จะรู้สึกการเข้าสังคมนี้จะค่อนข้างต่อต้านสังคมนะเพราะนั้นก็จะมีสมองนะคะตรงส่วนกลางเนี่ยที่เขาคอยควบคุมระบบตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความพร่องไปเราฝึกเทคนิคกายบริหารเต้าเต๋อซินซีเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้การพัฒนาของสมองทั้ง5ด้านเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เชื่อมต่อนะคะจุลจักรวาลในร่างกายนะคะกับมหาจักรวาลในธรรมชาติอันนั้นเป็นไงคะพอทำแล้วเราเป็นไงคะจิตใจ สบายใช่ไหมคะ แล้วก็ปล่อยวางนะคะสงบสุขนะคะเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะชาร์จพลังงานขึ้นความถี่ไปได้จนถึง 600-700 เนี่ย มีโอกาสสูงมากนะคะดังนั้นก็ขอจบการบรรยายนะคะเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ